สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมากำจัดเพลี้ยหนอนแมลง ต่างๆนะคะ แก้โรคใบหยิกใบงอใบเหลือง ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งทำให้พืชผักของเราใบไม่สวยนะคะ ใบหยิกใบงอ ที่ยายปันใช้ฉีดพ่นไปนะคะ พวกแมลงหนอนเพลี้ยก็จะไม่ค่อยมีนะคะ เราก็จะไปดูวิธีการทำเลยค่ะยายปันก็จะใช้ยาพารา1เม็ดนะคะ เอาใส่แช่น้ำเอาไว้ก่อนนะคะ หรือเราอยากให้ยาพาราของเราละลายเร็ว เราก็ใช้ค้อนทุบก็ได้เนาะ แต่อันนี้ยายปังก็จะแช่ไว้ประมาณสัก5หรือ6นาทีค่ะ เราจะไปดูพริกนะคะ ที่ยายปันใช้ฉีดพ่นไปเนี่ยค่ะ ติดดอกนะคะ ติดลูก แล้วก็พริกของเราไม่เน่าด้วยนะคะ พวกแมลงก็จะไม่ค่อยมีเนาะ พืชผักก็ใบเขียวใบงามค่ะ ติดดอกแทบทุกต้นเลย ที่ยายปันปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะ ดอกไม่ร่วงด้วย ส่วนยาพาราที่ยายปันแช่น้ำเอาไว้นะคะ ก็ละลาย ดีแล้วเนาะ หลังจากนั้นนะคะยายปันก็จะใช้น้ำ1ลิตรนะคะ เราจะไปฉีดพ่นกันค่ะ ต่อมาเราก็จะใช้น้ำยาล้างจานนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ น้ำยาล้างจานยายปังก็จะเอาใส่1ช้อนโต๊ะเป็นสารจับใบ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาเขย่าขวด อีกครั้งนะคะ ให้น้ำยาของเราเนี่ยค่ะ เข้ากันให้ดี ฉีดได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับใช้ฉีดพ่นได้เลยค่ะ มาดูสะระแหน่นะคะยายปังก็จะฉีดพ่น นะคะ เราจะฉีดพ่นอาทิตย์ละ2หรือ3ครั้งก็ได้ค่ะ พืชผักกินใบ นะคะ ฉีดพ่นได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือนะคะ พวกเพลี้ยพวกหนอนแมลง เพลี้ยเนี่ยค่ะ ชอบมากเลย มะเขือของเราเนี่ยค่ะ ฉีดพ่นให้ชุ่มเลยนะคะ สะระแหน่เนาะ ใบจะเขียวใบจะงามมากเลยนะคะ พริกนะคะ ถ้าเกิดเราดูแลรักษาดีๆนะคะ พริกของเรานะคะ ติดดอกติดลูกเนี่ยค่ะ ลูกจะไม่เน่าเลย เพราะว่าเราจะฉีดพ่นนะคะ อาทิตย์ละ2หรือ3ครั้งนะคะ ดอกไม่ร่วงนะคะ ป้องกันเชื้อรา พวกมดแมลงต่างๆได้ด้วยนะคะ พืชผักของเราก็จะใบเขียวใบงามค่ะ ลองทำใช้ดูนะคะ สูตรง่ายๆของเราก็จะมี ยาพารา 1 เม็ดนะคะ แล้วก็จะมี น้ำยาล้างจาน 1 ช้อนโต๊ะแค่นั้นเองค่ะ บำรุงกันง่ายๆเลย ลองทำใช้ดูค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณ สวัสดีค่ะ